สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโฟล์อินต่างถิ่นนะครับ ในวันนี้ครับโฟล์ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำบุญกันนั่นเองทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะแล้วก็ทำบุญบ้านเนาะวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็จะไปติดตามชมกันเลยว่ามีอะไรบ้างไปกันเลยวู้โฟล์อินต่างถิ่นสนับสนุนโดยช่อง folkkus วันนี้นะครับก็เป็นวันทำบุญบ้านเนาะเราก็จะพาเพื่อนๆมาดูเมนูอาหารกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกแกงเขียวหวานนะครับ แล้วก็อย่างที่สองลาบหมู ซึ่งคนทำเนี่ยทำได้แบบรสชาติได้อร่อยมาก แกงเขียวหวานกินกับขนมจีนนะ ต่อไปแกงหวาย ปลาทูทอด ขนมไทย ขนมไทยก็จะมีข้าวโป่งฝอยทอง ทองหยอด แล้วก็เม็ดขนุน ซึ่งข้าวโป่งเนี่ยหาทานยากมากนะครับในปัจจุบัน ต่อไปนะครับก็จะเป็นผักผักหมู น้ำพริกกะปิ แล้วก็ต้มปลา ซึ่งเราลืมถ่ายต้มปลามาให้ เมนูอาหารก็มีเท่านี้ เสร็จแล้วเราก็จะไปดูกันว่าพี่ต่อไปเนี่ยจะมีวิธีหรือว่าทำอะไรกันบ้างครับ
ตานุภาเวนะวินาสเมนโตสักกะตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเกนะโสทินานาสัญจุปัตตวาสาเพตุขาโวปัสเมนตุเตสักกะตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปัสมนังธรรมเตเกนะโสทินานาสันตุปัตถวาสาเพปยาโวปัสเมนตุเตสักกะตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยยังปาหุนยังสังฆเตเกนะโสทินานาสัญจุปัตถวาสาเพ
หลังจากทำบุญบ้านเสร็จนะครับ เราก็ได้มีการเดินทางไปต่อที่จังหวัดนครพนม เพื่อไปทำบุญให้กับคุณตาคุณยายที่ล่วงลับไปแล้วเนาะ แล้วก็เราก็จะเดินทางไปกันยาวๆเลย ยูฮูยูฮูเอาไม่ดู <laughs>
กินกะทิเคยกินไหมอะ
กินบ่อยนะฮะ ครับ ต้มยำกระดูกอ่อน มีซุปเห็ด นี่สวยนะ อืมนี่สวยนะ
เราไร้ปืนลูกปืนยิงเลย
อืม
ไม่ใช่เนี่ย ไอ้เกียร์
มึงอีกสูงคนละมึงเฮิ่งเฮิ่งดีแล้ว ต้องลงไปเฮิ่งกันเลย ภาพเป็นกว้าง
ช่างครับ
ไม้ดังคนหลอดได้เลย
เดี๋ยว
โอ้โทรศัพท์คนไหนนี่จุ่มนึง เก็บภาพ
อนุญาตนะครับ
บอแม่หนูเอาทางนี้
แบ่งแบ่งครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับหนึ่งสองสามเชะอีกรูปนะครับหนึ่งสองเชะขอบคุณครับ
คนมักเมาก็ได้ถือได้ จอกเนาะ
ถ่าย
บ้านใดบ้านนั้น
เราเรื่องยา
ทุกวัน
ลงทุนมาหลายแล้ว
แบ่งมากคนนึง
เราลงทุนมาหลายแล้ว
ตามสบายเลยถ้าว่าลงทุน
แบ่งมากคนนึง
สนับสนุนรัฐบาลหลายหลาย
เจ้าอะไรติ ถ้าเจ้าแล้วติขาดทุนเหรอ พวกนี้พูดถูกมาก
ผมเอาแล้วนี่
ได้
อันนี้ถ่ายกลุ่มนี้บ้าง
เขา ไม่เอาขอดเก็บ เขาขอดเก็บแล้ว
มันเป็นวิถีครับอีน้อย
ข้าวเหนียวนิ่ม หวานมันเย็น
เช็คกับข้าว
เดี๋ยวยอดไลค์จะกดให้ไม่กดแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสันสันกำลัง ตักเอาอันนี้ก็ นะน้ำมัน
เนี่ยเขาก็ลาบเหมือนทางบ้านเรากิน
กินข้าวกันทุกคน
นางไม่เอามาหา ตาเนี่ยนะ เยื่อเด้อ
ซาลาเปาลูกน้อย
มา
อร่อยเกิน
เอาแล้วมากินไง
ก็เพิ่งกินมาเมื่อกี้เนี่ย
เขาใส่เส้นข้าวเปียก
เมื่อกี้เนี่ยเนาะ
เดี๋ยวพวกลวกขนมให้ ไม่ขนมชั้นเออเอานี่ไปกินดีกว่า แล้วนี่เขาเปิดมา
ไปกินก็
น้องดอกกุหลาบ
อันนี้มันเห็นลูกเนาะ
ภารกิจในเช้าวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ทำบุญให้กับทาสของคุณน้าที่จังหวัดนครพนมนั่นเองนะครับ ดูสิ อุ้ยแสงดีมาก
แต่ต้องทำงานด้วยทำงานไปทำ เชียงใหม่ต้องนั่งเครื่องไป นั่งเครื่องกลับโอ้ยไม่ยอมรับหรอกไปนั่งในห้อง
เมื่อไหร่มันก็โกง จะไปรู้
ไปเรียก
ไม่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  คนเรา
ไม่เยอะก็ได้เยอะแต่เยอะไม่ได้
ใช่
ตอนแรกจะเอาห้าพันบอกไม่ใช่สามพัน ไม่อยากให้มันเยอะ
ใครที่ไหน เนกนะอ๋อเนกนู่นนะ
ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่ บ้านนาเคเหนือ บ้านแผงนครพนมนั่นเองนี่ มาไหว้ศาลเจ้าปู่อยู่ริมแม่น้ำโขงนะ เราจะมาไหว้กันนะครับเพื่อนๆ
เนี่ยมีต้นหอมเนี่ยผักเต็มเลยเนี่ย คนเดียวเขารดต้นไม้
ก็มีคนดูแลนะ
หอม
กระหล่ำปี
ยาว ปลูกตลอด
หอมแดงเหรอ
ดินดีดินเหนียว
อ๋อเหรอ
ต้องรดน้ำ
แล้วก็สูบน้ำขึ้นมา
สูบแล้วฝักบัว
โอ้โหแล้วก็โอ้โหมันนะเนาะ
เด็ก
กระหล่ำปีต้องฉีดยาจะห่อ ถ้าไม่ฉีดมันไม่ห่อ
เย็นเย็นนะอากาศมันก็ห่อแล้วอากาศ
ไม่ห่อแล้ว
ดูดูดูชายฝั่งนั่นโอ้โหหาดทรายเลย
นี่
ปรับปรุง
ถ้าเป็นถ้าไปนครพนมเลย
อ๋อนี่ฝั่งลาวเหรอ
ลาวสิ เป็นเขาเป็นซ้อนกันคือนครพนมใกล้ๆนะมองเห็นใกล้ๆเลย สวยไปว่าเราไป
มาเยี่ยวก่อน
ไปกินข้าวนู่นไหม
กินข้าวริมโขงแถวนู้น
อ่า
ริมโขง
เออที่ไหนวะ น้ำสองสีอ่ะไป คนเยอะแต่คนเยอะเลยนะ
ก็จบแล้วนะครับสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ในการทำบุญบ้านแล้วก็การทำบุญให้กับปู่ย่าตายายนะครับที่จังหวัดนครพนม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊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 งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง folkkus ด้วยนะครับ คลิปต่อไปคลิปหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมและอย่าพลาดเลยครับว่าคลิปหน้าเนี่ยสนุกมากบอกเลย แต่ว่า ก็บอกได้แค่นี้แหละสนุกมาก ไปก่อนนะครับ อย่าลืมดูนะคลิปหน้านะ คลิปนี้ด้วย บ๊ายบาย